สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราได้เจอเหตุการณ์แปลกๆในสงครามนะครับผมที่เรียกได้ว่าผมเองก็ไม่คิดว่าจะมีคนคิดอะไรแบบนี้นะครับ ก็เลยนำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมฟังกันนะครับผมโดยอันนี้ก็บอกไว้ก่อนเลยว่าอาจจะฟังหูไว้หูไว้หน่อยก็ดีนะครับผมแล้วก็อย่าไปเชื่อมันมากนะครับเรียกได้ว่าอาจจะเป็นความเชื่อของคนกลุ่มหนึ่งก็พอ แต่คิดว่ามันแบบประหลาดอะมันแบบเราไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาเท่าไหร่เลยนะครับก็เลยแบบอ่ะจัดมาหน่อยละกันนะครับในวันนี้เองเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องราวของคุณแม่ของทหารในรัสเซียที่ลูกชายของพวกเธอต้องไปรบในยูเครนนะครับแล้วไปไปมาๆเนี่ยลูกชายของเธอโชคดีนะรอดชีวิตมาได้นะครับผมแต่ถูกทหารยูเครนเนี่ยจับตัวไปนะครับแล้วก็ได้เหมือนเป็นทหารที่ได้รับการติดต่อกลับมาที่บ้านด้วย แล้วพอลูกเนี่ยติดต่อกลับมาหาแม่ มันกลับกลายเป็นว่าที่บ้านที่ครอบครัวเนี่ยไม่เชื่อว่านี่คือลูกจริงๆ นี่คือลูกชายเวอร์ชันที่ถูกยูเครนใช้เครื่องมือล้างสมองไปแล้วยูเครนนั้นมีเทคโนโลยีลับในการควบคุมจิตใจผู้คนฮะมันมีอะไรแบบนั้นบนโลกนี้ด้วยเหรอวะหรือมันจะมีจริงๆเรื่องราวเป็นยังไงในวันนี้เราจะมาลองดูบทสนทนาระหว่างนักโทษทหารชาวรัสเซียนะครับผมได้ติดต่อกลับไปหาที่บ้านของเขาแล้วแม่กับคุณยายจากที่บ้านเนี่ยเขาตอบกลับมาว่ายังไงกันบ้างครับเริ่มกันที่บทสนทนาแรกเลยตัวของนักโทษได้ติดต่อกลับไปหาแม่เนี่ยโทรปุ๊บรับปุ๊บเลยก็บอกว่าแม่นี่ผมเองนะแม่ไม่ต้องกังวลผมเนี่ยสบายดีทหารยูเครนที่จับผมมาปฏิบัติกับผมอย่างดีและสัญญาว่าจะส่งผมกลับบ้านเมื่อแม่ได้ยินดังนั้นแม่ก็ตอบกลับไป นี่ลูกลูกถูกบังคับให้พูดใช่ไหม นักโทษก็ตอบกลับมาว่า ไม่แม่ผมไม่ได้ถูกบังคับไม่ได้มีบทพูดใดๆทั้งสิ้นแม่ก็ตอบกลับมาอีกว่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นพวกยูเครนมันกระทืบลูกมันทรมานลูกอยู่ใช่ไหม แต่คนเป็นลูกเนี่ยก็ตอบกลับมาพวกเขาไม่ได้เตะผมเลยด้วยซ้ำแม่พวกเขาดูแลผมดีดีกว่าตอนที่ผมอยู่ในหน่วยกองทัพของรัสเซียด้วยซ้ำไปแล้วจากนั้นคุณแม่ก็ได้บอกว่าลูกเนี่ยคงไม่ได้ผิดที่จะอยู่ที่นั่นใช่ไหมแล้วคุณยายก็เข้ามาเสริมว่ากองทัพรัสเซียน่ะไม่ได้บุกไปฆ่าชาวยูเครนแต่กองทัพรัสเซียน่ะบุกไปปกป้องชาวยูเครนต่างหากเมื่อคุณยายเข้ามาร่วมวงบทสนทนาด้วยนะครับผมตัวของนักข่าวที่อยู่กับตัวของลูกด้วยเนี่ยก็ถามขึ้นมาเพิ่มเติมว่าอ้าวถ้าทหารรัสเซียเนี่ยปกป้องชาวยูเครนแล้วเขาปกป้องชาวยูเครนจากใครเหรอครับคุณยายทางคุณยายก็เลยตอบกลับมาว่ากองทัพรัสเซียเนี่ยเป็นคนช่วยอพยพชาวยูเครนออกมากองทัพยูเครนต่างหากล่ะที่เป็นคนฆ่าชาวยูเครนด้วยกันเองแต่จากนั้นผู้ที่เป็นลูกหรือว่าหลานของคุณยายเนี่ยก็ได้ตอบกลับมาว่าคุณยายนั่นมันตรงกันข้ามเลย ยายก็ไม่รู้หรอกนะแต่คิดว่าพวกยูเครนเนี่ยต้องใช้เทคโนโลยีในการบงการควบคุมจิตใจของหลานอยู่อย่างแน่นอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ครับยายนักข่าวนั้นได้ตอบกลับมาคุณยายต่างหากล่ะกำลังโดนสำนักข่าวรัสเซียล้างสมองอยู่นะส่วนหลานคุณยายน่ะเขาได้มาเห็นความจริงกับตาที่นี่แล้วจากนั้นคลิปก็ได้จบลงนะครับซึ่งคลิปนี้เองเนี่ยก็เป็นไวรัลที่ดังมากๆใน TikTok เลยนะครับผมพอคลิปนี้ได้ถูกปล่อยออกมาก็ได้เป็นกระแสอย่างล้นหลามเลยนะครับมีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมายเลยหลายๆคนก็ตั้งข้อสงสัยกันนะครับว่ายูเครนมันจะมีไอ้เครื่องที่สามารถบงการจิตใจคนได้จริงๆอย่างนั้นเหรอในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นแบบนั้นถูกไหมครับหรือว่ามันจะมีจริงๆก็เป็นไปได้นะนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่อันนี้เองผมก็เห็นทางฝั่งของคนที่เชียร์รัสเซียหลายๆคนนะก็ออกมาบอกแหละว่าหลายๆคนก็ยอมรับว่าเนี่ยเป็นหนึ่งในวิธีการ propaganda ของรัสเซียซึ่งตรงนี้เองอ่ะเวลามันเกิดสงครามมาทุกที่มันมีการใช้แบบนี้หมดนั่นแหละครับเพื่อที่ว่าจะให้ประชาชนเนี่ยอยู่ข้างเดียวกับประเทศถูกไหมถ้าเกิดว่าทำสงครามอยู่แล้วประชาชนอยู่คนละข้างกับประเทศเนี่ยประเทศก็ไปต่อได้ยากนะครับมันก็เลยต้องมีทริคมีกลอุบายแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาตั้งนานแล้วนะครับอันนี้ก็บอกให้ฟังก็คงจะเป็นหนึ่งในกลศึกกลวิธีที่จะทำให้รัสเซียเนี่ยสามารถสู้ต่อไปได้นะครับผมทำให้ประชาชนเนี่ยยังคงเข้าข้างรัฐบาลอยู่ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างก็แล้วกันเราก็จะไม่ขอวิจารณ์มากเพราะว่าวิธีแบบนี้เองเนี่ยก็พูดกันตรงๆว่ามันก็มีให้เห็นกันทั่วทุกที่นะครับผมแล้วก็เกิดขึ้นมานมนานแล้วไม่ใช่การที่ว่านี่เพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรกในโลกมันยังมีมาก่อนหน้านี้เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นครั้งนะครับแต่พอเห็นมันมาอยู่ในยุคปัจจุบันเนี่ยที่เราเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้เยอะมากๆแล้วแต่ก็เข้าใจคุณยายนะอาจจะไม่ได้เล่นอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะไม่ได้มีการเข้าถึงข้อมูลบนโลกเหมือนเรานะครับผมตรงนี้ก็บอกเอาไว้ก่อนเลยยังไงในวันนี้นะครับผมก็หวังว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์แล้วก็เปิดมิติเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับท่านผู้ชมหลายๆคนนะครับหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ History World นะครับ